สวัสดีครับพี่น้อง อี พี นี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในสวนเลียนครับ สวนเลียน นี่ตรงนี้ ตอนเรียนตอนเรียนอยู่ตรงนี้ นะครับ ก่อนนี้อ่าเลี้ยง ตอนเลี้ยงนี่ก็ตอนเลี้ยง แต่นี่ไม่ใช่เดี๋ยวต้องมา ควันทิ้งเลย นี่ย่อมนี่มีเลี้ยงไรตอนเลี้ยงไรตอน อ่านี่นี่ดูดู เดินซ้ายรดน้ำเลี้ยงครับ พี่น้องดูพี่น้อง ช่วยช่วยครับ นี่เรียนตอนนี้ตอนนี้เป็นโรคแล้ว นานแล้วนานแล้ว เล็กๆนี่เพิ่งปลูกเดินมาชมทางนี้พี่น้อง ชมทางนี้ชมทางนี้อ่านี่ ช่วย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  ช่วยช่วยครับช่วยช่วยอ่านี่มามาทางนี้ ดีปลีก็มีดีปลี อ่านี่ดีปลีนี่พอได้น้ำก็น่าจะ น่าจะช่วยช่วยกว่านี้ ดีปลี แต่พัดมาไม่ได้เดินเดินต่อให้มัน อ่ามาทางนี้นะครับ
มังคุดมังคุด
มังคุดต้นใหญ่นี่มังคุด นี่เนาะมังคุดแล้วก็นี่ นี่ต้นมาก ต้นมากต้นมาก มีล้นปงก็เก็บ มากมาก นู่นมังคุด อ่ามาทางนี้มา ผมไปนี่แล้วพี่น้อง อ่านี่มะเขือ มะเขือนี่พ่อไว้ท่าภูเก็ตไว้ป้าไปคว้าข้าวท่าภูเก็ตเนี่ย แต่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืม
ยังไม่ทันเลยเลย
ยังไม่ยังไม่ตันได้ร้อยเลยนี่ มันยาวแต่มันไม่ใหญ่ ไว้ไปคว้าข้าวท่าภูเก็ต มันยังไม่ใหญ่ยังไม่ร้อย มะเขือครับ ไม่ค่อยได้น้ำ มะเขือไม่ค่อยได้น้ำ อ่านี่ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เลี่ยนต้นละ นี่ตรงนี้เลี่ยนต้น ช่วยตอนนี้ก็ช่วยครับ อืมเดี๋ยวลงมาทางนี้ แล้วก็น้ำที่น้ำที่เราสู้มันหลอดเลี่ยนโน่นในข้างหลังนี่ครับ อ่านี่นี่ตามพวกมาเลยตามพวกมาเลย
ทิ้งเบาอันนี้ติ เบาเบา มันกระจายกันอย่ายาเคี้ยวมันล่ะ
อ๋ อวันนี้มันแรงเกินต้องเบาต้องเบาใช่ มันแรงเกินต้องเบา ประมาณนี้
เออ
อ่านี่วันนี้มันพูดแรงเกิน ก็ต้องมาปรับเบาลง ให้หนักออกประมาณนี้ครับ กำลังดี เราจะ เราจะเปิดประมาณวันละครึ่งชั่วโมง นี่ต้องเบาไหม
อันนี้ อืมเบาก็ได้
อันนี้เดี๋ยวผมต้องเบาสักสักเล็กน้อย มันแรงเกิน อ่านี่ประมาณ
อืมอืม
กำลังดีกำลังดีครับ ก็ต้องบอกสักเล็กน้อย นี่อันนี้ครับกำลังดี
เอาหยุดก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยววัวนุเดี๋ยววัวนุไม่ออกกันมัน
อ๋อควรไหม
อืม
เนาะ
อ่า
อ่าไป
เกียร์เอาไป
อันนี้บอม
อันนี้เหรออันนี้
บอระกิด
บอกว่าคิดไปแล้ว
อันนี้
ถึงถึงโรงเรียนไหม
ได้มันมันพ้นมานี่ละ อืมได้แล้ว เออตอนนี้นี่ คิดตั้งเกีย
เกียร์อุดนะ อืมมุนเลย ปิดก่อนก็ได้ สุดเลย
ตอนนี้มันไม่มุน
อืมเกียร์เอา
ได้แล้วเนี่ย
ยัง เกียร์อุด อ๋อไม่ลงแล้ว
อ๋อไม่ลงล็อก อ่านี่
มาเรียงเรื่องตอนนี้เลยถูกยอดออกไป
เออ ก็ได้ไปหายอดอุ้มด้วย เนาะ ขึ้นไปเลยบนนู้นมั้งอ่ะ
เห็นไหมอ่า
อ่าไปไปดูไป ทำ อีพีหนึ่งนี่ ถ้ามึงมึงทำกับลูกศิษย์ต้องให้กูได้มั่งก็ดีนะ
เดี๋ยว เวลาเวลาเอากันนะ
เออ ไม่ลง YouTube หรอก ช่วงเรียนเนี่ยทำ ทำได้ทำลงเล่นเล่น เอาเลย
หืม อ๋อนี่ไม่ได้อัดดิ